เฮ้ยเฮ้ยมันมาไอ้เหี้ยมันมา ไอ้ฟาด เกมนี้คือแบบว่าเราเป็นนักเรียนที่แบบ แอบมาทุยคัดกลับไปดิ
หัวข้อสอบ
มาขโมยข้อสอบนะครับแต่ว่าเรามาขโมยตอนกลางคืนใช่ปะมันมีป้าที่ไหนไม่รู้อะ มาแบบไล่จับเราอะไรอย่างงี้
อย่าเรียกว่าป้าต้องเรียกว่าอีป้า
<laughs> พิเศษมานิดนึงนะอีป้า <laughs> มึงเอา hard เลยอะ
ไอ้ยี่ไม่ ใช่ ช่วงแรกๆไปแอบดูพวก พี่คนหนึ่งเขาเล่นนะ
ไปด้วยกันเถอะเชื่อกู
ไป
ไปด้วยกันเถอะ ไอ้แบบกูกลัวเนี่ยกูไม่ชอบเกมอะไรอย่างงี้เลย
มึงอย่าไปกลัวเกมผีเหี้ยมันจิตมึงแต่ง
จิบมึงแต่งไอ้สัส เฮ้ย
แล้วมึงใครเนี่ยตามข่าวอย่างวะ
โอ้ยเฮ้ยมึงถือไฟฉายมึงสั่นมากอะมึงถือ ของกูสั่นปะ
ไม่อะ
ของมึงสั่นจัดไอ้เหี้ย
นิ่งๆอยู่เว้ย
<laughs> เหมือนกูอะแล้วเห็นปะข้างบนอะบนขวามีข้อสอบอะ10 ชุดโอเค
มึงเห็นได้ไงวะกูไม่เห็นว่าตากูบอดวะเนี่ย
ไอ้สัสเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยอะไร
เฮ้ยมึงแอบมาแอบก่อน
แอบทำไม มันแอบไม่ได้มันไม่ใช่เอาลาด
อ้าว <laughs> ไม่มีแอบนะ
ไม่ไอ้เหี้ยแอบของมันคือวิ่งหนีไงเพื่อน ตอนเนี้ยเราต้องหากระดาษข้อสอบเว้ย
น่าจะดิ
แม่งอยู่ไหนวะ
กูต้องหาจากไหนวะเนี่ย
มันไอ้ที่มันต้องหากุญแจด้วยนะเว้ยเปิดห้อง
เฮ้ยเฮ้ยมันมาไอ้เหี้ยมันมา ไอ้ฟาด ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงอยู่ไหนไอ้เหี้ยมึง
มึงเจอเหมือนกูปะ
เอ้ย ติดกูเลยสัตว์ สวัสดีครับ ไอ้แคมแล้วมึงอยู่ไหน
กูนอนอยู่อะ
มึงดาวเหรอ
กูดาวนี่
ฟ้าดิเหี้ย
กูอยู่หลังมึงอะกูอยู่หลังมึงอะเฮลเฮลเฮล
หลังกูคือหลังไหนวะ
นี่หน้ามึงไงยังไม่ผิด
แล้วมันดึงเพื่อนไม่ได้เหรอ
เอ้าทำไงวะเนี่ย
ต้องหากล่องพยาบาลไม่รู้อะไม่เคยเล่นอะ
อ๋อมีกล่องพยาบาลเนอะต้องหา
มีกล่องเหมือนคล้ายๆ Left 4 Dead อะ ป้าตัวแดงแป๊ดเลยสัตว์
โห ป้าแม่งโคตรไอ้เหี้ยจำสแกร์ตกใจมากอะ
ที่มันตัวแดงแป๊ดเลยแชมป์ช่วยด้วย
เฮ้ยมันมาเหรอ ไหนวะไหนวะ
เดินอยู่แถวนี้ที่มันเหมือนกระสืออะ ต้องช่วยผมนะครับ
ได้ครับแต่กูขอช่วยตัวเองก่อนฮะตอนนี้ว่าเราเล่นยากไปนะ
เราไม่เคย ไอ้เหี้ยมันมีไอ้เหี้ยคอกันไอ้สัตว์เลยแล้วทำไมกูเล่นคนเดียวกูเจอกระดาษเจอกุญแจเลยวะ
เฮ้ยเจอเหรอเจอเต็มเลยเหรอ
แบบเจอเลยแต่ทำไมอันนี้ไม่เจอเลยวะ เอ้มันแกล้งเราเปล่าวะเพื่อน
นั่นเอ้ยเฮ้ยอะไรวะ
กูดาว
เอามึงโดนมันเหรอ มา ตอนนี้
ไปพวกเรา
ต้องเอาจริงแล้วล่ะเพื่อน
Let's fucking go อุ้ย เสียงเขาเกมมันโคตรน่ากลัวเลย
ตื่นเต้นมากอะ
เอียเสียงนับถอยหลัง ตอนแรกไม่ได้ยินอะไรเลยว่าแบบปิดไมค์หมดเลยไงเอ้ยปิดเสียงในเกม
อันนี้ได้ยินเลยใช่ไหม
ได้ยิน
<laughs> เต็มตัว
ทำไมมันน่ากลัวขนาดนั้นเลย
เต็มตัวหูแตกไอ้เหี้ย
ทำไมมึงหน้าขาวอย่างวะเพื่อน
คือตัว
ใช้ครีมอะไรอ่ะ
กูหน้าขาวขนาดนั้นเลยเหรอ
เออขาวโบ๊ะเลยอ่ะ
โหยสัตว์เลย
เอาไฟฉายส่องทีอ่ะยิ่งกว่าผีอีก
ไอ้สัตว์ กูว่าต้องหายาก่อนไอ้เหี้ย ยาแม่งสำคัญเหมือนกัน
ยามันก็ไม่ได้หาง่ายนะเว้ย
เอาเหรอเฮ้ยเห็นบอกว่าเกมเนี้ยมันมีเสียงพูดอะถ้าเราพูดมันก็ได้ยินอะ
ใช่ใช่
อ้าวชิบหาย
แต่ประเด็นคือห้องนี้ไม่มีอะไรเลยวะ ไม่มี
มันมีแบบ
อะไรเลยครับ
ซ่อนในล็อกเกอร์เปล่าวะ
ไม่รู้อะล็อกเกอร์มันเปิดไม่ได้มันกด E เปิดนะเว้ย
อ๋อ
เปิดไม่ได้เลยสักอัน
เอ้ยมึงหายไปไหนฟอร์ดอ๋อเหี้ยอยู่ด้วยกัน <laughs> กูไอ้เหี้ย
เหี้ยกูหาของอยู่เอ้ยกูเจอกุญแจเพื่อน
นะเออสวย
hallway C ไม่รู้อยู่ไหน ไม่เจอกระดาษเลย
มันเปิดอะไรไม่ได้เลยนะกูเห็นกดเปิดอะไรไม่ได้
ไม่ได้ มันเปิดได้แค่พวกประตูพวกเนี้ย
อ๋อ
เออใช่ใช่อันนี้ hallway เหรอวะอุ้ย hallway C ทางนี้ไป let's
ปะ
go
<laughs> ตัวมึงสั่นมากไอ้ <laughs> เหมือนเจ้าเข้าไอ้แบบ
ใช่เหรอ
เฮ้ยไอ้ฟอร์ดมึงได้ยินไหม
เหี้ยสิอีป้าไหมสัตว์ปิดประตูดิ
ปิดตู มันเปิดประตูได้มันเปิดประตูได้วะ
ปิดไฟนะ
ปิดตัวไหนอะ
ปิดไฟกด
ปิดแล้วกูปิดแล้วกูปิดแล้วกูปิดแล้ว
เอา เออป้ามันไม่เห็นที่ป้ามันตาบอดในที่มืดเชื่อกูดิเพื่อน
เอาเหรอโอเคกูเชื่อมึง กูปิดแล้ว
มึงเปิดไฟอัดกูทำไมวะเมื่อกี้
มันมาอีก
ป้า
เฮ้ยมันมา
ไปแล้ว
ไปเหรอ เออดี
กูหูฟังกูดีมากหูฟังกูแพง
เฮ้ยดีเลยเอ้า
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันเดินวนเวียนอยู่แถวเราไอ้เหี้ย
เออไปเถอะป้าไม่มีใครอยู่เลย
ไม่มีป้าไป
เออป้าคิดไปเอง
แถวนี้มีแต่แมงวันสองตัวครับ
แมงวันไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงเปิดเลยอะมึงเปิดเลยอะ
มึงเชื่อกูตามกูมาไม่มีหรอก จิตกูแต่งเห็นป่ะ
โอเคโอเคนำไปเลยเพื่อนกูไม่เปิดไฟฉายเลยเหี้ยกลัวแต่
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เหมือนตึบเลย
เปิดไปเลย
เหี้ยเรา อุ้ย
ไอ้ฟอร์ดนู่นนู่นนู่นมันอยู่หลังเรามันอยู่หลังเราตรงนู้นมันอยู่หลังนั่น
เออเหี้ย
ไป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 
กระสือเอ้าไอ้เหี้ยกระจก
เข้าเห็นข้อสอบปะ ไม่มีข้อสอบเลย
ไอ้ข้อสอบไปไหนหมดวะ
เออมึงเอาไว้ไหนวะ บ้าเหรอเกม
กุญแจเนี่ย ยังไม่ได้ใช้ด้วยน กุญแจ
ตัวเราจะโกงข้อสอบใช่เหรอวะเลยมาขโมยเนี่ย
ใช่เราเอ้ยนี่ไงแชมป์ทดสอบอันนึงเนี่ย
ไหน เอาวะ
เนี่ย
ได้แล้วเฮียอันแรก
หาอีก9อันในสัตว์เอ้ย
เขาจะรอดไปด้วยกัน เฮ้ยมันมาเปล่าวะ
ไม่รู้ว่ะ
ไอ้กูปิดไฟก่อนดี
ถ้ามันมามันเสียงหัวใจตัวละครจะเต้นมั้งเต้นตึกตักอะ
เหรอ ไอ้ฟอร์ดมึงได้ยินเสียงเดินไหม
ไอ้แชมป์ไอ้เหี้ยกล่องพยาบาล
เฮ้ย มึงเก็บอะไรก็ได้
เออโอเค
เฮ้ยเหี้ยโหตกใจสัตว์ ไอ้ตัวมึงสั่นมาก
ใช่เหรอ
เหมือน
แชมป์กู
เออ
เฮ้ยกูไม่ได้ยินเสียงใครเลยเพื่อนต้องเชื่อกูเว้ย ได้ยินละสัตว์เสียงหัวใจเต้นตึงเลย
มันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้
ไอ้เหี้ยมัน มึงปิดประตูไอ้แชมป์
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วนู่นกูปิดแล้ว
ปลอดภัยมันเข้าไม่ได้ที่มันโง่ปลามันโง่
ไอ้เหี้ยถ้ามันเปิดมานี่พีกันไอ้สัตว์
เปิดมาไล่ทุบไอ้เหี้ยตาย ตายคู่เลยมึง
เฮ้ยเรามองเห็นกระจกจากข้างนอกได้
ใช่
ดูฮะ
นอกมองเห็นเราด้วยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
เออวะ
เปิดประตูเว้ย
ไปเลย
ครับ <coughs> ไม่มีคน
ไอ้ฟอน
กูดูหลอนไอ้สัตว์
กูกลัวไอ้
กู
เสียงมันอยู่ไอ้ประตูนี้ป่ะ
ไอ้เหี้ยเปิดประตูเร็วปิด
ไปแล้วไปแล้วโอเครอดตายเลยเหี้ย
ไอ้ข้อสอบโรงเรียนที่นี่มันไปเก็บที่ไหนวะ
มัน มึงซ่อนไว้ในไหนวะ
ตู้ก็เปิดไม่ได้
นี่เราปรับง่ายจริงป่าวะเฮีย <laughs> ตัวมึงหัวโยกเหมือนชาวล็อกเลยเฮีย
เอ้ยไอ้แชมป์กูเจอกล่องพยาบาลกล่องเนี่ย
ขอแล้วกันอันนี้
เออไอ้เหี้ยเจอ <coughs> ไม่เจอไอ้นี่เลยข้อสอบเลยครูแม่งไปเก็บข้อสอบที่ไหนวะเนี่ย
เออกูอยากได้ไม่ถามมากอะ
เฮ้ยนี่ไงโอ้โห
ได้ไหนนะเก็บเร็ว
ไง ข้อสอบเตรียม
สวย ได้2 อันแล้วครับ
พวกเราจะต้องปลอดภัยยังไงล่ะ
ใช่เราต้องรอดไปด้วยกัน
แต่เราต้องหาอีก8 อันนะ
อีกยาวนานนะกูว่า8 อัน
ไอ้แชมป์ห้องนี้เราไปยังวะ
เราเปิดดิ
กูได้ยินเสียงปลา อยู่เมื่อกี้
กูปิดไฟก่อนดิ <laughs> เอามึงอยู่ไหนวะ
ไอ้สัตว์เป็นมันก็มืดดิ
ไป
เปิดก็ได้กูเป็น เฮ้ยนี่ไงเอามอนิเตอร์กลับบ้าน
ไหนวะ
จอคอมบ้านใครพังเนี่ย
โหกูคิดว่าเก็บได้จริงอี <laughs> กูกดเก็บใหญ่เลยตะเกีย
ไอ้โยกหัวกูหายโยกเว้ยตัวละครกู
โยกอยู่โยกอยู่กูไอ้เหี้ยสั่น <laughs> เฮ้ยไอ้ฟอดไอ้ฟอดไอ้ฟอด มึงเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
ปิดไอ้เหี้ยกูพูดไม่เป็นคำเลย
ไอ้เหี้ยน่ากลัวว่ะ
เปิด ปิดไอ้เหี้ยมันไปแล้ว
ปะ
เชื่อกูไอ้กูเป็นคนไม่ค่อยกลัวเว้ย
ไอ้เหี้ยฟอด ไม่อะไรเนี่ยไม่ปิดตู้ปิดตู้ไอ้เหี้ยอะไรกันวะ ไอ้ฟอ
ประตูไม่ได้
โอ้ย ไอ้ยา กูจะทำไงอะ
ไอ้เหี้ยมันทะลุประตูมาได้ไอ้สัตว์
โอ้ยเย็นนะกลัว
นี่เรากล่องพยาบาลกล่องพยาบาลมันใช่ไงวะ
เดี๋ยวกูช่วย
เยี่ยมช่วยด้วย
กดตัวไหนวะกดตัวไหน กดตัวไหน ไอ้ยา โอ้ย
กดอะไรวะ
คลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกซ้าย
กูกดอยู่เพื่อนใจเย็นกูมันฟื้นคืนชีพเพื่อไปช่วยมึง
ได้ปะได้ปะ
ใจเย็นๆได้
เออ
แต่ มืด
กูได้แล้ว
อ๋อ กล่องพยาบาลเป็นประกันชีวิตเรา ล้มเราลุกขึ้นได้เพื่อน
อ๋อมันไม่ใช่แบบช่วยเพื่อนนะ
เอาแล้วพยาบาลไปไหนใช้แล้วอ่ะ
กูใช้แล้วกูใช้แล้ว
โอเค
ตะกี้กูล้มไงเหี้ย
ไอ้กูยังหล่นไอ้สัตว์มันอยู่เถอะไอ้ที่มันทะลุประตูได้ไอ้เหี้ยป้า
เออมันเปิดประตูได้
มันไม่เปิดมันทะลุเลย ไอ้ที่มันอยู่ใกล้ๆเรา
เฮ้ยหรือว่ามันฟังเสียงเราแน่เลยฟอร์ดต้องเงียบกัน
เสียง ใช่เหรอวะ
เออฟังเสียงเรา
เฮ้ย มันเงียบแล้วเว้ย เราต้องไปอย่างคนชาญฉลาด เปิดประตู
นำไปเลยจ้ะ
เดี๋ยว หน้าสัตว์ สวัสดีมีใครอยู่ไหมครับ
อีป้า
เฮ้ย แไม่มี
ไปเลย
นี่ฮอลเวซีไปทางนี้ตรงไป ไอ้แชมป์เว้นแสงแดง
ไหนวะ
ไม่รู้กูหล่อนตู้ล็อกเกอร์ไปทางที่มึงไป
<laughs> หลอนเลยเฮียเจอตะกี้
ไอ้สัตว์สีแดงเว้นสีแดงคือกูหล่อนกันแล้วนะ
ไอ้เฮียหน้าป้าหลอนมากอะมึงเห็นปะใกล้ๆอะ
คือถ้าเราโดนตีล้มคู่นี่คือแพ้เลย
เออ คือถ้ามีพยาบาลในจบเลย
กระดาษ ไอ้เหี้ยกระดาษข้อสอบไม่ไปไหนวะ มีใครไหม ว่าเราจะปลอดภัย
ซ้ายซ้ายซ้าย
เราต้องไป hallway C เว้ยเพราะเรามีกุญแจดอกเดียว
ป่ะ
hallway C ไงล่ะ
นำไปเลยเพื่อน
คิดว่า hallway C ไปทางเนี้ย
เฮ้ยอันนี้คือทางออกลองไปทางนี้ไหมเออเฮ้ย
หรอ ไปดิ
ล็อกไอ้เหี้ยไอ้ฟอด แอบ
ทำไม
ไม่ได้ หาทางแอบนี่ทางนี้ทางนี้นี่ฟอดมา
ไอ้ยี่กูหลงไอ้สัตว์เดินน้ำลายติดปากเลย ว่าป้ามันรู้ป่าวว่าเราอยู่แถวไหน ว่าไม่รู้หรอก
ต้องเงียบเงียบไว้ ปิดไฟปิดไฟ
เสียงอะไรวะ
เฮ้ย กูไม่
อะไร
ได้ยินเลยนะ
มันไปแล้วมั้ง
โหแล้วป้ากากอะป้า
มึงอย่าไปท้ามันดิ
<laughs> ป้ากากอะ
เดี๋ยวมันก็มามึงอย่าไปท้ามันไอ้แชมป์
ไปทางไหนทางไหน
แต่วะ เมื่อกี้ มึงจะไปทางไหนทางนี้เหรอ
อย่าไปปึ๊ก <laughs> ตะเกียกกู
ต้องใช้ hallway B ไอ้ที่เรา hallway C อยู่ไหนวะ
ไอ้ฟอร์ดได้ยินไหม
ยินเสียงหัวใจเต้นวะ
เออ เชี่ยกูหลอนเงาตัวเอง
เฮ้ยนี่ hallway C ป่ะ
เอ้ยล็อก
ไอ้สัตว์ hallway A แล้ว C อยู่ไหนวะ
ทำไม เออ แล้วแม่งล็อกทุกอย่าง
สัตว์ ข้อสอบแม่งหายอะไรวะเอ้ยอ๋อไม่ใช่กูตาเอ้ยนี่ไง
ไหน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 
เนี่ย
โอ้โหแย่
เย่
แย่
7 อัน ไอ้7 อัน เปิดประตู
ไปเลยเพื่อน
ปลามันโคตรกากเลยอยากโดนว่ะ เนี่ย
<laughs> อย่าไปท้ามันสิเนี่ย ตอนมันมาที่เพลงกันแนบเลยเหี้ย
ตอนมานี่อย่างตุ้นเดินเสียง
นี่ขโมยข้อสอบ ไป
มึงว่าเราเดินวนป่ะวะ
ไม่นะเฮ้ยอันนี้ยังไม่เข้ามาเลยนะ
หรอ
เออ
ไม่มีอะไรนะเว้ย
ลองดูก่อนก็ได้ ต้องเก็บ ทุก
ไม่มีหาอะไรเลยนะ
ขโมยโน้ตบุ๊กไปขายอยู่อะได้ตังค์เยอะอยู่นะ
ไอ้เหี้ยเป็นชีวิตจริงนี่กูไม่เอาข้อสอบแล้วกูเอาโน้ตบุ๊กข้างนอกโดดลงหน้าต่างไปเลย
<laughs>
ประเด็นคือไอ้เหี้ย hallway C มันอยู่ไหนวะ เราเจอ A B
ซีซีเหรอ
ป่ะวะ
เอามึงได้กุญแจ ได้ของฟรีใช่ไหม
ใช่ใช่ของ C
ต้องไปลอง
ประเด็นคือหา C ไม่เจอเว้ยเจอแต่ B กับ A มันมีจริงป่ะวะ
ต้องไปสุดๆนะลองดูก่อน
เนี่ยสุดก็คือทางเดิมเว้ย
แต่ว่าต้องไปทางนู้นปะ ทางนู้นเรายังไม่ไปเลย
ลอง
ล
ระวังท่อเฮ้ยนี่ประตูนี้ป่ะวะ
องเซ
ใช่ป่ะวะ ชิบหายไม่ใช่
โห
ไอ้นี่เรามันทางไหนวะ
แม่งมีหลายประตูแท้
ไม่รู้อ่ะมัน hallway C แม่งอยู่ไหนวะนี่ไงไอ้เหี้ยเราหากันตั้งนานเราเปิดเลยดิ
หอซีอ๋อเนี่ยอ๋อนี่ไง เออ
เราต้องหากุญแจ hallway อื่นด้วย <coughs> เปิด ไอ้ทางนี้เราเข้ามายังวะยัง
ยังเราเพิ่งเข้ามาเลยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้
ปิดตูกูปิดตูกูปิดตู
กูได้ hallway A
ได้แล้ว
สัตว์ปิดไฟแล้วเดี๋ยวมันเห็น
ต้องเงียบ
โง่มันโง่มันตามแสงไฟ
ต้องเงียบเสียงด้วยมั้ง ต้องเงียบป่าวะ เออเงียบก่อนเงียบก่อน ไอ้เหี้ย ไอ้ฟาด
มันรู้ได้ยังไง ไอ้เหี้ยโอ้ย13 นาทีไอ้เหี้ยอย่างน้อยก็ยังดีกว่ารอบแรกไว้สัตว์เอ้ย
ตาย มึงโดนมาจับสแกร์มาตะเกีย
โดนดีเหี้ยไม่เอากระทะตีหัวกูดังป้อง
ไอ้เหี้ย
กูเล่นตัวแรก
เออกูตัวแรกเหมือนกันเอาด่านอื่นไหม
เพื่อน ว่าด่านอื่นเถอะเพื่อน
เออได้
ประสบการณ์ใหม่
อันนี้ก็ได้ มา T2 1
ตกใจเสียงนับถอยหลังเกมแม่งชิบหายเลย
อลังการจริง กูคิดว่าเข้าสู่หนังฮอลลีวูดไอ้เหี้ย
<laughs> เกิดเหี้ย มันกลัวเราไม่รู้ว่าเราหนีใครเหี้ยขึ้น lunch lady ได้นี่ สำเนียงมาเต็ม
<laughs> สุดยอดสวัสดีครับ
ไอ้เหี้ย
โอ้เฮ้ยทำไมนายหน้าตาเหมือนเราจัง
เราเป็นฝาแฝดกันยังไงล่ะ
อ๋อโอเคฟ้าแฝด
ใช่ ใช่ เพราะว่าเราเป็นพวกที่โง่มากเลยต้องมาขโมยข้อสอบ
<laughs> โคตรเหี้ยเลย
เกมเหี้ยนี่มันยากหรือว่าเราโง่ <laughs> นี่ด่านใหม่ใช่ปะ
ได้ไหมได้ไหมกูเปลี่ยนด่าน
ว่าไป โอ้โห
ข้อสอบอยู่ไหนวะ ฮัลโหล
ไม่ได้เปิดไฟเหรอวะเนี่ย
กูเปิดอยู่ มึงไม่ได้เปิด
<laughs> กูไม่ได้เปิด
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เจอข้อสอบเหรอหรือว่าไง
ไม่เจอไมโครโฟน
<laughs> ไอ้ฟอร์ดมึงอยู่มึงไหนลองอยู่นิ่งๆหน่อย
ทำไมวะ
อ๋อโอเคถ้ามึงกดเดินใช่ปะไอ้เหี้ยไฟฉายมึงสั่นมาก <laughs> เหมือนเจ้าเข้าไอ้เหี้ย
ไอ้ตัวเอ้ยมึงเอายาปะ
มึงเอาก่อนก่อนได้ไหม
ใช่
อ่า เก็บก่อนกูเก็บก่อนเอ้ยมันใช้ให้ใช้กับเพื่อนได้เปล่าไม่รู้อะ
ไม่รู้อะมันน่าจะใช้ได้แค่ตัวเองหรือเปล่า
เออนั่นนะ เอามึงหายไปไหนวะ
ไปไหนหมดวะ ประเด็นตอนนี้คือหา กระดาษข้อสอบไม่เจอกับกุญแจไอ้เหี้ยเราเล่นผิดด่านปะเนี่ย
ข้อสอบคือไปหายาชิบหาย
หายากมาก
เออ
หาไม่เจอเลย เรียกว่ายากเลยเหี้ยเหมือนแบบ
เฮ้ย
<coughs> ของ
ไอ้ฟอร์ด ลัง
ฮะ
มันอยู่ชั้นล่าง
มามึงเข้าประตูยี่ปิด
โอเค
ไฟเชื่อกู
เปิดไฟตัวไหนโอเค แต่แกกูเห็นมันเดินมาเฮียข้างหลังอ๋อมันไปแล้ววะ
เฮ้ย
ไปแล้วมันไปแล้ว
อะไรเหี้ยกูตก มึงเชื่อป่ะกูตกใจราวบันไดกูนึกว่าอีป้ายืนอยู่ตรงเนี้ย
<laughs> ได้ไปป้าโหทำไมป้าไปแล้วป้ากากจัง
ป้าโอ้ยแชมป์
กูเสียงกู เฮ้ย
แชมป์ไอ้
ไอ้มึงเบงมาอีกแล้ว
แชมป์เหี้ยเสียงมึงเหี้ยเลยตัวแดงแป๊ดเลย
พี่แล้วโอ้ยไอ้เหี้ยน่ากลัวมาก
แดงแป๊ดเลยสั่น
เออ ไปยังวะ
ไปแล้วมั้ง ได้ยินแต่เสียง
เอ้ยดิ
กาแตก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 
เอ้ยกูได้ยินเสียงเดินมันอยู่นะ
อ่า
ไหนปะ
โอ้โห
มึงไม่เดิน
แป๊ดเลยมึงเห็นปะ
มึงไม่เดินใช่ปะ
ไม่มันตัวแดงเลยอะ
มัน กูไม่เห็นมันเลยวะ
แต่
ฮะ โอ้โหแม่งอยู่ข้างล่างอีกแล้วสัตว์เอ้ย มึงไม่ไปไหนเลยอีป้า
ไม่พวกกูไปไหนเลยมึงนี่เหี้ย
ป้าอยู่ไหนวะ
เรา
เปลี่ยนที่ไหมจุกเนี่ยวะจุก
เป็น ไม่งั้นเราจะโดนมันกักอยู่แต่ที่เดิมเว้ย
เอามึงอยู่ไหนอะกูมองไม่เห็นมึงเลย
<laughs> กู ไปกลับมึงเชื่อกูมึงต้องเชื่อกู
ไอ้ กูเชื่อแล้วกูเชื่อแล้วกูเห็นแล้วแย่
ประตูห้องที่นี่ล็อกได้ไหมห้องดนตรีเนี่ย
ไปแล้ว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 
ไป โอเค
เสียดายกดหมอกไม่ได้เฮียมองไม่เห็นเลย
<laughs> มันกดบอกไม่ได้วะ
เออ
อย่าลืมไปอัปเดตแผ่นเดิมเอ้ยเนี่ยแชมป์มันอยู่นี้เว้ยเนี่ยเราเห็นมันเนี่ย
เดี๋ยววะ
เนี่ย
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
เดินตัวแดงเลยสัส
เครียดแต่ตัวแดงเลยเฮียเฮ้ยฟอร์ดทางนี้ไปยังวะไปทางนี้ไหมทางนี้ไหม
ยังทางนี้ยัง
ไปเลยไปเลย let's go
เปิดเข้าเลยปิดให้ไว ดีป้ามา
กูปิดไฟแล้วกูปิดไฟแล้วกูปิดไฟแล้ว
โอ้โห
โอ้โหครั้งแรกไอ้สัตว์ อันแรกเฮ้ยมันอยู่หน้าห้องเรา
เฮ้ยเหี้ยปิดไฟกันเลย ห้องนี้ยังมีไฟอยู่เว้ย
เฮ้ยมันอยู่อีกฝั่งไว้ฟอร์ด เออเฮ้ยแต่ว่ามันเดี๋ยว มันน่าจะเห็นแล้วนะถ้าเราเปิดไป
ใช่มัน ประเด็นมันคืออีป้ามันวิ่งเร็วด้วยนะ ทั้งที่มันไม่น่าจะวิ่งเร็ว
<laughs> กูว่ากันแล้ว
ไอ้ที่มันป้ามันเป็นคนหรือมันเป็นซอมบี้วะเสียงแม่งเหมือนซอมบี้เลยอย่างเงี้ย
ไม่เหมือนคนเลยกูว่าเหมือนแบบ ซอมบี้หรือคนถูกสาปอะไรเงี้ย
แล้วตอนกลางวันเด็กมันกินข้าวกับอีป้าอย่างเงี้ยไม่กลัว
<laughs> ไอ้เหี้ยใครจ้างป้ามาดูแลโรงเรียนไว้สัตว์เฮ้ยมันไปไหนวะมันไม่อยู่มันไม่อยู่มันไม่อยู่
มันเหมือนกูว้าวะ มันไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้วะ
มีทางไปปะทางเนี้ย
นี่
ว่า กุญแจแน่เลยนั่นไง
เอ้า ไอ้เหี้ยอยู่ตรงนู้นด้วยไอ้สัตว์เอ้ย
แกมึงไปเข้าห้องนี้ทันเชื่อกูเพื่อนเร็ว
เขาอยู่ ปิดแล้วโอ้ยแย่ รอดตายแล้วกู
คือเราต้องลงไปข้างล่างเลยเว้ยแต่อีป้า
กูว่าข้างบนไม่มีเหี้ยอะไรละ
ไม่มีอะไรแล้ว เพราะเราไม่มีกุญแจเราเจอข้อสอบอันเดียวเอง
ข้างบนน่ะคือแบบไม่มีเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยก็คือแบบแม่งไล่เราเงี้ยไอ้เหี้ยกระดาษอยู่ห้องเนี้ยห้องเดียว
เราสามารถสร้าง damage ให้ป้าได้เหรอไอ้เหี้ย
ไม่รู้ความจริงมันได้ว่าหยิบถังขยะคุบใส่ป้าจบ
กดได้วะเอ้ากูกดตามไอ้เหี้ยไม่มีเฮ้ยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยผัวกูยังไงอะเมื่อกี้ เหี้ยแล้ว
นี่กูทั้งเงียบทั้งปิดไฟทั้งอะไรเนี่ยเห็นก็บ้าไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงเห็นได้ไงวะ นี่
แล้วไปเหี้ยออกเร็วเร็ว
ไป ไอ้ฟอร์ไปข้างล่างไปข้างล่างไปข้างล่าง
ลากไอ้ไว
ข้างล่างเลยข้างล่างเลย
เร็วเร็วเร็วเอ้าไม่เปิดไฟเหรอวะ
กูเปิดอยู่กูเปิดอยู่
เปิดไฟดีกว่า
ไปทางไหนเดี๋ยวไอ้เหี้ย
เป๊ะ
นี่ทางนี้ทางนี้ได้ทางนี้ทางนี้
ไหน ทางนี้ไหนวะ
ตามพี่ เอาไปไหนวะ ไอ้ฟอร์ไปไหนกูอยู่นี่กูอยู่นี่ ตามมาตามมา
ไอ้หลงทาง
เนี่ยประตูเนี่ยเรายังไม่เข้าใช่ปะ
ใช่ตอนเนี้ย
เออปะ
เสียงแม่ง ไม้แย้วอีป้า
เสียงดังมากป้า
หรือมันตามเสียงวิ่งเหรอวะ
โอ้โห
เฮ้ย อุ้ย ป้าเดินผ่านประตูไป
มันไม่เห็นแล้วเว้ย
ตาบอด
เออ
ประเด็นคือโรงเรียนนี้ครูแม่งสอนข้อสอบเก่งจัดเลย
ซ่อนไว้ไหนวะไอ้เหี้ย ปกติแต่ละห้องน่าจะมีอะไรนะที่แม่งไม่มีเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยเล่นตั้งนานไม่เจอ
ถ้าเล่นโหมดยากสุดนี้จะขนาดไหนวะสัส
บทยากสุดอีป้ามันมาไล่เราตั้งแต่ตอนที่เราเล่นน่ะ
เออ
ขนาด hard ป้ายังแวบมา
ไอ
นี่ขนาด ยังไม่ยากสุด มันไล่เราเป็นลูกเลย
เออ เหมือนแบบ แม่ตามลูกกลับบ้านไอ้เหี้ย
บอกเหมือนแบบเราแม่งเด็กติดเกมเงี้ยอยู่ร้านเกมเงี้ยแล้วแม่มันเดินไล่
กลับบ้านได้แล้วลูก
กลับบ้านได้เลยลูกเล่นเกมอยู่ได้
ติดเกมเลยไปช่วยแม่เลย
เลยเหรอ
คือมันกักตัวเราไอ้เหี้ยแม่ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้สัตว์
เฮ้ยมันไปมันไปครับเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย
ป้าทุบหัวกูดังป้ง
นอนเลยไอ้ยกดเอ้ยกดช่วยมึงไม่ได้อะ
โอ้ยชิบหายแล้วพยาบาลมันช่วยไอ้นี่ได้ดิ
เฮ้ยกดซ้ายกดขวากด
ได้
E ไม่ได้เลยเนี่ย
แต่ตอนเนี้ยไม่ไหวแล้วโลกมืดไม่พอโลกเริ่มสีแดงแล้ว ตาเริ่มแดงแล้ว
โอ้โห เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเห็นกูแล้วกูรีบเปิดแล้วประเด็น
เปิดเปิดเปิดมันไม่สนใจคนเจ็บ
จากไหนดูวะหาจากไหนดูวะ ไม่เจอเหี้ยเลย
ยังไม่มาดูให้อยู่เพื่อน
โอเค
เลยเร็ว
กำลังดูอยู่ ไอ้เหี้ยกูไม่เห็นเหี้ยเลย
เริ่มมองไม่เห็นแล้ว
อ๋อมันมืดมืดลงเรื่อยๆเหรอ
ไม่ไหวแล้วเพื่อน โลกกูมืดมาก
เฮ้ยกูเจอพยาบาลฟอสกูเจอพยาบาล
ไหน
มานี่มานี่มานี่
แล้ว
มึงอยู่ไหน
เพื่อนไงวะ
มึงอยู่ไหนวะ มานี่เร็วมานี่เร็ว เร็วมิกาเจอมิกาเจอ
เวียตายเลย ตาม
กูเจอแล้วกูเจอ
โลกเร็ว
แล้วกันชะเฮ้ย
กูด้วยไอ้
เชี่ยแม่งมาแล้ว คานลงล่างมาคานลงล่างมา
เหี้ยเหมือนกูเป็นหมาเลย
กูเจอยาเพื่อนเราจะรอดตายแล้ว
ช่วยด้วย
ไอ้ฟอร์ดไอ้เหี้ยมันมาหากู
ไอ้
มาเด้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 ฟอร์ดเห็นยาบ้านนั้นน่ะเขียวๆอ่ะไอ้เหลืองๆอ่ะ
ไม่เห็นกูเห็นแต่สีแดงๆ
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้นี่มึงอยู่ไหนวะ
นี่
นี่นี่นี่
อันนี้ดีอ่ะ
นี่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 
ปากแดงเป็ด
นี่นี่ของอยู่นี่ของอยู่นี่ของอยู่นี่
ไหน
นี่เนี่ยกูชี้อยู่เนี่ย
ไม่รู้กูได้ยินเสียงป้า
กูจูอยู่ไอ้เหี้ยเฮ้ย
โอ้ยป้าแม่งดูชิบหายเลย สวัสดีครับ ป้าไม่สนใจกูเลย
เฮ้ยมันปากระทะได้เหรอวะ
ไอ้มันโยนกระทะได้เพื่อน
มึงเห็นป่ะมันอยู่ตรงบนโต๊ะอะยา
มันหยิบไม่ได้
เอาอีกด่านนี้
ตัวกูขาดต่ำมากกันตอนนี้
มันเก็บไม่ได้โอ้ยเฮีย
เอ้า เหี้ย
ไอ้เฮียหัวใจกูแทบวายสัส เป็นไงบ้างเกมนี้ฟอร์ด มึงคิดว่าเป็นไงเกมเนี้ยสนุกไหม
แป๊บนึง กูสำลักน้ำลายเลย
<laughs> น้ำลายติดคอยงั้นก็ bye bye ครับ ทุกคน
ครับ
bye bye ครับเจอคลิปหน้าครับ <laughs> สนุกมากวันนี้ฟอร์ดครับฟอร์ดช่องอะไรครับ
เฟอร์ฟิตทีวีนะครับ
ครับไปติดตามช่องฟอร์ดได้เลยครับแล้วก็ช่องของฟอร์ดมาติดตามผมได้เลยฮะ
ฝากไว้ด้วยนะครับขอฝากเนื้อฝากตัวช่องแชมป์ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ